ทุกวันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ยังผิดกฎหมายในประเทศไทย แล้วก็ยังมีหลายคนแอบเล่นมันอยู่
นี่ไพ่เฮียอะไรล่ะ มีโจรสองตัวเนี่ยฮะ
ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการพนันมีจุดกำเนิดมาจากไหน ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การพนันมีจุดกำเนิดที่ประเทศจีนเมื่อประมาณ 100 ปีก่อนคริสตศักราช และหลังจากนั้นก็แพร่ขยายเข้าไปในอีกหลาย ๆ ประเทศในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส และในสุดท้ายประเทศอังกฤษก็ได้ออกกฎหมายเกี่ยวกับการพนันเพื่อบังคับใช้เป็นผลสำเร็จเป็นประเทศแรกเมื่อปี 1541 หลังจากนั้นก็ออกกฎหมายเกี่ยวกับการพนันในหลาย ๆ ประเทศในยุโรป เอาเรากลับมาเข้าเรื่องเราดีกว่า การพนันประเภทลูกเต๋าซึ่งเป็นที่นิยมเล่นกันมากในแถบทวีปยุโรปที่มาจากการเล่นพนันประเภทถั่วโป การกำถั่ว ผมจะไม่อธิบายวิธีการเล่นนะครับ คือการกำถั่วมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ตั้งฮั่นเป็นผู้มีอำนาจในแผ่นดินจีน และในรัชสมัยของฮ่องเต้ที่ 7 ก็มีขุนนางจีนชื่อเลียงกีได้คิดค้นการพนันประเภทถั่วขึ้น ซึ่งในภาษาจีนเราเรียกมันว่าอี้จีหรือหัวจี ต่อมาในสมัยราชวงศ์ไต้เซ็งราวพ.ศ. 2100 ประเทศจีนจึงได้คิดค้นวิธีการเล่นลูกเต๋าขึ้นเป็นครั้งแรกเรียกว่าป๋อหรือโป และแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะสำหรับการพนันประเภทหวยซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสลากกินแบ่ง สลากกินรวบหรือลอตเตอรี่ก็มีที่กำเนิดมาจากประเทศจีนเหมือนกัน ในสมัยพระเจ้าเต้ากวางแห่งราชวงศ์ไต้เซ็งประมาณพ.ศ. 2364 ถึงพ.ศ. 2394 แต่เดิมได้เรียกกันว่าหวยหวย แล้วภายหลังต่อมาได้แพร่หลายเข้ามาในประเทศทวีปแถบยุโรปและอเมริกา เมื่อเทคโนโลยีทางจักรกลและไฟฟ้าเจริญก้าวหน้าขึ้น จึงเกิดการเล่นแบบพลิกแพลง เช่นพวก slot machine หรือบิลเลียดไฟฟ้าประมาณนั้น ส่วนในประเทศไทยนั้นการพนันเริ่มเข้ามาในยุคสมัยใดไม่มีการจดบันทึกเป็นหลักฐานที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าการพนันน่าจะเข้ามาโดยการติดต่อทางการค้ากับประเทศจีน ซึ่งประเทศจีนเป็นผู้นำเข้าคือการพนันประเภทถั่วโป ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี แต่ที่มีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่ามีขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ระหว่างพ.ศ. 2231 ถึงพ.ศ. 2275 ได้มีการเล่นการพนันชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากำตัด มีวิธีและอุปกรณ์การเล่นคล้ายคลึงกับการเล่นกำถั่วของประเทศจีน เป็นการละเล่นแบบเดิมพันที่ใช้เม็ดถั่ว เม็ดมะขาม หรือเมล็ดพืชที่มีลักษณะกลมๆเป็นตัวกลาง ซึ่งปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงมาใช้เม็ดลูกปัดตามยุคสมัย จนกระทั่งกลายมาเป็นเม็ดกระดุมในปัจจุบัน แต่ผมจะไม่ขอลงเกี่ยวกับวิธีการเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ดี <laughs> โอเค ส่วนในสมัยพระเจ้าอารมณ์โกรธทรงเห็นว่าประชาชนชอบเล่นการพนันมาก จึงโปรดให้มีการเก็บค่าธรรมเนียมจากเจ้าของบ่อนการพนัน เป็นเงินช่วยราชการเรียกว่าอากรบ่อนเบี้ย และยอมให้มีผู้ผูกขาดอากรไปตั้งบ่อนเบี้ยตามหัวเมืองทั่วไป ซึ่งระบบนี้ยังคงใช้ต่อมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น และในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการจัดเก็บภาษีการพนันเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากบ่อนเบี้ยอีกประเภท เพื่อใช้ทดแทนรายได้ภาษีที่ขาดไป เนื่องจากผลของการยกเลิกภาษีผูกขาดหลายประเภท ซึ่งสืบเนื่องมาจากการที่ประเทศไทยเรามีสัญญาทางการค้ากับต่างชาติมากขึ้นในยุคนั้น สมัยรัชกาลที่ 4 ตอนต้นนั้น แนวการปฏิบัติเกี่ยวกับการพนันในประเทศไทยเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากการพนันมากกว่าการจำกัดหรือการควบคุมการเล่นการพนัน และการแสวงหาผลประโยชน์จากการพนันโดยผ่านเอกชนเป็นเสียส่วนใหญ่ การควบคุมการเล่นการพนันบางประเภท เริ่มปรากฏชัดขึ้นในปลายสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 โดยมีการดำเนินการปิดบ่อนการพนันหลายแห่งเช่น จังหวัดเพชรบุรี พระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดชุมพร พร้อมทั้งให้จำกัดการเล่นการพนันในที่อื่นๆให้น้อยลง เนื่องจากว่าราษฎรพากันหมกมุ่นกับการพนันจนยากจนลงไปมาก ตลอดจนอาชญากรรมเกิดขึ้นมากมาย เพราะสาเหตุมาจากการพนัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะครับ ทุกๆคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราเชื่อว่ามีหลายคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการพนัน ส่วนข้อมูลที่ผมหามาถ้ามันตกหล่นประการใดผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ